เรื่องราวต่อไปนี้คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าแจ็ค แจ็คเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน รายได้ทางเดียวของครอบครัวของแจ็คเนี่ยมาจากงานซ่อมแซมเสื้อผ้าของแม่ แต่ว่าเงินจากการซ่อมแซมเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายอะไร ก็จึงจัดได้ว่าครอบครัวของแจ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะยากจน และเมื่อเวลาได้ล่วงเลยไป แจ็คก็ได้เติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ แจ็คเติบโตจนสามารถเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ แต่ว่าตัวของแจ็คนั้น เป็นคนที่มีแต่ความโลภ แจ็คเป็นคนที่อยากจะร่ำรวย อยากที่จะมีสิ่งของต่างๆ แต่ทว่าแจ็คนั้นกลับมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาขี้เกียจ และเขาไม่ใช่คนที่ขยัน เขาเป็นคนที่รักความสบาย เขาไม่ชอบความลำบาก และเมื่อเวลาผ่านไปจนแจ็คมีอายุครบ 18 ปี รูปร่างกำยำ หน้าตาหล่อเหลา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน นั่นก็คือความเกียจคร้านของแจ็ค และระหว่างที่แจ็คกำลังช่วยแม่เย็บผ้าอยู่ แจ็คก็ได้บ่นกับตัวเองว่า เฮ้อ เมื่อไหร่กันนะ ที่เราจะหลุดพ้นจากความยากลำบากนี่สักที วันๆเอาแต่เย็บผ้า ได้เงินมาก็ได้ไม่กี่บาท แล้วเมื่อไหร่เราจะร่ำรวยเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง แจ็คบ่นไปพร้อมกับส่ายหัวไปด้วย แต่ในระหว่างที่แจ็คกำลังครุ่นคิดกับตัวเองอยู่นั้น สายตาของแจ็คก็ได้เหลือบไปเห็นชายผู้หนึ่งที่อยู่นอกหน้าต่าง ชายผู้นั้นดูดี สวมสูทสีดำ พร้อมกับหมวกทรงสูง เมื่อแจ็คมองดูอย่างละเอียดแล้ว แจ็คก็คิดกับตัวเองขึ้นมาว่า ชายคนนี้ดูดีจัง ดูน่าเชื่อถือมาก ทันใดนั้นแจ็คก็ได้คิดขึ้นมาว่า นี่ไงหนทางสู่ความร่ำรวยของเรา แต่แจ็คก็ไม่ได้รู้เลยว่าความคิดของเขานั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แจ็คไม่รอช้า รีบแต่งตัวด้วยชุดที่ดูดีที่สุด และรีบไปยังร้านตัดชุดในตัวเมืองทันที แจ็คได้เอ่ยถามเจ้าของร้านว่า คุณเจมส์ผมอยากที่จะตัดชุดสูทสักชุดหนึ่ง คุณจะคิดกี่บาท เมื่อเจมส์เจ้าของร้านได้ยิน จึงยืนพิจารณาตัวของแจ็คสักครู่หนึ่ง แล้วจึงพูดด้วยท่าทีเป็นมิตรว่า ไม่แพงหรอกพ่อหนุ่ม แต่เราต้องวัดตัวกันก่อน เธอพร้อมไหมล่ะ เมื่อแจ็คได้ยิน เขาก็มีความสุขขึ้นมาในทันที และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปไม่นาน ชุดของแจ็คก็ถูกตัดจนเสร็จ แจ็คใช้เงินเก็บของตัวเองทั้งหมดในการตัดชุดสูทตัวนี้ขึ้นมา และเมื่อแจ็คได้ลองสวมใส่ ปรากฏว่าชุดที่ถูกตัดออกมานี้ช่างเหมาะกับตัวแจ็คอย่างมาก ด้วยความที่แจ็คนั้นเป็นชายที่มีรูปร่างที่ดี รวมกับหน้าตาอันหล่อเหลา ทำให้แจ็คดูดีเหมือนนักธุรกิจที่มีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งเลยทีเดียว ไม่นานนักแจ็คก็คิดริเริ่มที่จะทำธุรกิจ เขาสนใจในธุรกิจขายปลาเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยเมืองที่เขาอยู่นั้นเป็นเมืองที่ติดกับทะเล และมีการส่งออกปลาเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าแจ็คนั้นก็ขี้เกียจเกินกว่าที่จะลงมือทำ แจ็คได้แต่นั่งครุ่นคิดหาทางออก ด้วยท่าทางไม่สบายใจอย่างชัดเจน แต่ทันใดนั้นแจ็คก็ได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า ตอนนี้เขาดูดีนี่ ทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากจุดนี้ล่ะ เมื่อแจ็คคิดได้เช่นนั้น เขาจึงได้คิดอุบายต่างๆ ในการชักจูงจิตใจคน เมื่อแจ็คคิดอุบายได้มากพอ เขาจึงเริ่มออกเดินทาง โดยแจ็คบอกกับแม่ว่าตนนั้นจะออกไปทำงานหาเงินในเมือง จากนั้นแจ็คจึงเริ่มออกเดินทาง เมื่อแจ็คเดินทางไปได้ไม่นาน แจ็คก็มาหยุดที่หน้าประตูของเมืองเมืองหนึ่ง เมืองตรงหน้าแจ็คนั้นเป็นเมืองที่เจริญอย่างมาก ทั้งทิวทัศน์ที่งดงามของธรรมชาติ แจ็คได้คิดกับตัวเองว่าที่นี่แหละที่ที่ฉันจะหาเงินได้มากมาย แจ็คได้หัวเราะกับตัวเองเบาๆด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เมื่อแจ็คเดินเข้ามาในเมืองได้สักพัก เขาก็เห็นหญิงชราคนหนึ่งที่แต่งตัวดูดีมีฐานะ แจ็คไม่รีรอเขารีบเดินตรงไปหาหญิงชราคนนั้น และเอ่ยทักว่า สวัสดีครับ คุณผู้หญิง เมื่อหญิงชราได้ยิน จึงพูดทักทายกลับไปว่า สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่ม มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าจ๊ะ หญิงชราตอบกลับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แจ็คไม่รอช้ารีบแนะนำตัวเองทันทีว่าพอดีว่าผมเป็นนักลงทุนที่กำลังมองหาแนวทางในการทำธุรกิจนะครับ แล้วระหว่างเดินชมเมืองอยู่ ก็ได้บังเอิญเจอกับคุณผู้หญิงเข้า และรู้สึกว่าคุณผู้หญิงดูน่าเคารพเป็นอย่างมาก แถมยังดูดี มีความรู้อีกด้วย ผมจึงอยากเชิญให้มาร่วมลงทุน หลังจากนั้นแจ็คก็ได้คุยโม้ในค่าตอบแทนที่หญิงชราคนนั้นจะได้รับ และสิ่งต่างๆที่เขานั้นไม่สามารถที่จะทำได้ให้กับหญิงชราฟัง จนหญิงชราเกิดตกหลุมพรางของแจ็ค เมื่อแจ็คหลอกหญิงชราจนได้รับเงินมาแล้วแจ็คก็ได้ยิ้มออกมาด้วยสีหน้าพึงพอใจ และพูดกับตัวเองว่า นี่ไงล่ะงานสบายๆที่หาเงินได้มากมาย แล้วแจ็คก็ได้หัวเราะออกมา เสียงดัง และมีสีหน้าท่าทางที่สะใจมาก ด้วยเงินที่หามาได้ง่าย และไม่ถูกต้องนั้นจึงทำให้แจ็คใช้เงินอย่างที่ไม่เคยใช้มาก่อน จนในที่สุดเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงหญิงชราคนนั้นก็ได้เริ่มหมดลงไป แจ็คจึงเริ่มที่จะออกหาเหยื่อรายใหม่ โดยที่เขาจะเล็งไปที่คนชราที่ดูมีฐานะดี แจ็คได้หลอกผู้คนไปมากมาย โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เลยว่าผลที่ตามมานั้นจะเป็นยังไง ไม่นานนัก ผู้คนที่ถูกแจ็คหลอกก็เริ่มทวงถามสัญญาที่แจ็คเคยให้ไว้ แจ็คนั้นก็ได้แต่อ้ำอึ้งและมีสีหน้าท่าทางกังวลอย่างเห็นได้ชัด แต่แจ็คนั้นเป็นคนฉลาดเลยสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ คืนนั้นเองแจ็คก็ได้นั่งครุ่นคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาและทางออกสุดท้ายที่แจ็คคิดออก ก็คือหนีออกจากเมืองนี้ ในคืนนั้นเองเมื่อผู้คนที่ถูกแจ็คหลอก รู้ข่าวว่าแจ็คได้หนีออกจากเมืองไปแล้ว จึงได้รวมกลุ่มกันไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของทางการ ไม่นานนักทางการจึงได้เริ่มออกหมายจับแจ็คไปยังเมืองต่างๆ จนท้ายที่สุดแจ็คก็ถูกจับ เมื่อความจริงทุกอย่างกระจ่างชัด แจ็คถูกตัดสินโทษจำคุกเป็นระยะเวลานาน ไม่นานนักข่าวของแจ็คก็แพร่กระจายออกไปจนมาถึงเมืองบ้านเกิดของเขา แม่ของแจ็คหลังจากทราบข่าวก็ได้เสียใจอย่างมาก แม่ของแจ็คทรุดลงกับพื้นพร้อมกับน้ำตาที่อาบทั่วใบหน้า ทำไมกันแจ็คทำไม แม่ของแจ็คพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเสียใจ หลังจากทำใจได้แล้ว เธอก็รีบเก็บเสื้อผ้าและรวบรวมเงินเก็บอันน้อยนิดของเธอ และรีบเดินทางไปหาแจ็คบุตรชายอันเป็นที่รักเพียงคนเดียว เมื่อแจ็คได้พบกับแม่ญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ แจ็คก็ได้ร้องไห้พร้อมกับขอโทษในสิ่งที่เขาทำ แต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดมันก็ได้สายเกินไปเสียแล้ว สุดท้ายนี้สิ่งที่ทำให้แจ็คหลงเดินทางที่ผิดคืออะไรกันแน่ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องสั้น เส้นทางของแจ็ค ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำนะครับ ก็อาจจะมีการผิดพลาดบ้าง ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และท่านใดนะครับที่มีข้อติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างคลิปได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ